สวัสดีค่ะ Challenge วันนี้ Day ที่ 35 ค่ะนะคะ วันนี้มาเร็วนะ มาเร็วกว่าปกตินะคะ วันนี้ทุ่มตรงนะคะ วันนี้ เมื่อเช้านะคะโพสต์ไปแล้วว่า นะถ้าใครได้อ่านนะก็เกี่ยวกับเรื่องของชุดอยู่บ้านเรื่องของขี้เกียจแต่งตัวนะเรา อันนี้คือเห็นสวยทุกวันนะ เห็นสวยทุกวัน แต่งตัวดีทุกวัน แต่งหน้าทุกวัน บอกเลยว่ามีอารมณ์ที่ขี้เกียจค่ะนะ ขี้เกียจเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็มีเคล็ดลับค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับนะ คุยกันประเด็นนี้ นะกับชื่อตอนวันนี้นะคะ ปัญหาโลกแตกค่ะของคนอยากสวยอ่ะ ปัญหาโลกแตกของคนอยากสวยนะคะ มีอะไรบ้างนะ แน่นอนเลยอ่ะ ไลฟ์โค้ชพิมพ์ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ก็เข้าเนื้อกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากทักทายด้วยนะคะอ่ะ ปัญหาโลกแตกของคนอยากสวย แน่นอนอันดับแรกปัญหาแรกคือขี้เกียจแต่งตัว ขี้เกียจแต่งตัวนะ เป็นปัญหา หลักเลยนะคะ ที่ได้ยินมาบ่อยมาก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 เลยนะ เรียกได้ว่า เกือบ 100% เลยละกันของนักเรียนที่ได้มาเรียนกับโค้ชพรีมนะคะ คือไม่ได้ผิดอะไรนะ การขี้เกียจแต่งตัวไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ ซึ่งตัวเองถามว่าเป็นไหมมี เรา challenge ตัวเองทุกวันเนาะ 365 วัน ปฏิบัติการแต่งตัวดี 365 วัน วันนี้มาเดินทางมาถึง วันที่ 270 เท่าไหร่เนี่ย 274 แล้วนะคะ ก็อีกประมาณ 90 วันนะ ถามว่า มันมีอารมณ์ไหมที่แบบ เฮ้ย วันนี้ฉันขี้เกียจแต่งตัว บอกได้เลยค่ะ อย่างสัตย์จริงนะคะ มีค่ะ ขี้เกียจแต่งตัวค่ะ ขี้เกียจแต่งหน้า มีค่ะ บางวันนะ คือส่วนใหญ่อาจจะมาไลฟ์ตอนเย็นใช่ไหม บางวันอ่ะ ช่วงหลังเนี่ยที่ถ้าไม่ได้มีนัดอะไรนะคะ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยมันเป็นช่วงที่ย้ายบ้านเก็บบ้านคือแปลงร่างเป็นนางแจ๋วนะ เป็นนางซินเนาะอยู่บ้าน เก็บของย้ายของใช้แรงงานแบบนี้ ก็จะมี เหมือนใจเราอะจดจ่ออยู่กับงานที่เราจะต้องทำนะ เราก็จะแบบโอเคไม่ได้แต่งหน้า แต่ เมื่อไหร่นะคะ ที่จะออกกล้องจะออกมาไลฟ์นะคะ ก็แต่งหน้าก่อนที่จะไลฟ์ คือแต่งหน้าเพื่อการไลฟ์ นะ ถามว่าขี้เกียจไหม ขี้เกียจค่ะ นะ แก้ยังไง แก้ปัญหายังไง สาวๆหลายคนบอกเลยว่าอยากสวยนะ แต่ กว่าจะสวยได้แต่ละทีนะโอ้เสื้อผ้าหน้าผมมันยุ่งยากจังเลยนะคะคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรเสื้อผ้าที่มีก็บางทีมันก็เวอร์ไปไหมจะใส่อยู่บ้านมันต้องสวยเบอร์นี้เลยเหรอ หรือเสื้อผ้าที่มีนะมักจะพูดแบบนี้ค่ะ คือเสื้อผ้าเต็มตู้เนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรไม่ได้หมายความว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคือเสื้อผ้ามันอัดแน่นเต็มตู้เลย แต่มันมีเงื่อนไขของการใส่อยู่เสมอเลยนะคะ มันมีเงื่อนไขของการใส่ อยู่ตลอดเวลามันคือข้ออ้าง ของความสวยนั่นเองนะ เสื้อผ้านะ พอเรามีเสื้อผ้าสวยๆใช่ป่ะส่วนใหญ่เสื้อผ้าในตู้อะ เราก็จะใส่ซ้ำๆเดิมๆใส่ไปทำงานเนี่ยหยิบอยู่ไม่กี่ชุดนะคะ เกิน 50% ของตู้เป็นเสื้อผ้าที่เราไม่ได้หยิบมาใส่ แล้วมันก็จะเป็นเสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าแบบดีๆที่แบบนานๆจะมีโอกาสใส่ทีนะเสื้อผ้าเหล่านี้เราก็เก็บดองไว้ในนั้นยังไม่รวมไปถึงเสื้อผ้าที่คุณใส่ไม่ได้แล้วยังไม่เอาออกจากตู้อีกนะ อันนี้พูดถึงเฉพาะแบบเสื้อผ้าที่ใส่ได้แต่ไม่ค่อยหยิบออกมาใส่เพราะว่า ก็จะมีเหตุผลว่าไม่รู้จะใส่ไปไหนอ่ะ เป็นเสื้อผ้าไปงานเป็นเสื้อผ้าที่แบบสวยนานๆเอามาใส่ทีมันไม่เหมาะที่จะใส่อยู่บ้านไม่รู้จะใส่ไปไหนมันจะเวอร์วังเกินไปเนี่ยคือเสื้อผ้ามีนะคะและก็มีข้ออ้างกับการที่จะไม่ใส่เขานะ มันก็คือข้ออ้างของการที่ฉันน่ะอยากจะสวยแต่ มันก็จะมีเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คุณห่างไกลจากความสวยออกไป นะ ดังนั้นนะคะสิ่งที่โค้ชพรีมแก้นะซึ่งเป็นเทคนิคส่วนตัวนะซึ่งสอนนักเรียนไปหลายรุ่นแล้วนะคะก็คือ อันดับแรกเปลี่ยนที่ mindset ของเราก่อนนะคะ ไม่มีใครกำหนดนะคะไม่มีใครกำหนดไม่ได้มีกฎหมายบอกไว้นะคะว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่บ้าน มันจะต้องเยินเท่านั้น หรือเสื้อผ้าที่คุณจะใส่อยู่บ้านมันจะสวยไม่ได้นะอันดับแรกนี่คือ mindset เวลาเรามีความคิดเรามีชุด mindset ว่าเวลาที่ฉันอยู่บ้านนะคะ มันจะต้องแบบ เหมือนเราอะไปทำงานใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกเราเหนื่อยจากการทำงานแล้วเราก็แบบเหมือนพอเราจะอยู่บ้านเนี่ยเราตัดจบแบบ ตัดขาดอะตัดขาดจากความสวยคือ มันมีบรรทัดฐานว่าแบบถ้าฉันจะออกไปนอกบ้านหรือไปทำงานโอเคฉันต้องแต่งตัวแต่พอฉันอยู่บ้านเนี่ยการแต่งตัวเป็นเรื่องผิดอะหรือการแต่งตัวมันเป็นเรื่องแปลกอะนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนก่อนนะคะเปลี่ยนชุดความคิดก่อนว่าจริงๆแล้วการที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราสามารถสวยได้ตลอดเวลา จะออกนอกบ้านไปทำงานก็สวย อยู่บ้านฉันก็สวยได้ เพราะฉะนั้นชุดอยู่บ้านที่เราใส่ไม่จำเป็นต้องเยิน นะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นเสื้อยืดย้วยย้วยกางเกงขาสั้นที่จะต้องใส่ คือความรู้สึกอยู่บ้านเรารู้สึกว่าเราอยากสบายใช่ปะเราอยากสบายเวลาที่เรานึกถึงความสบายเราก็จะไปนึกถึงเสื้อยืดย้วยย้วยเยินเยินแบบใส่แล้วแบบโอ้ฉัน ไม่อยากออกไปไหนไม่อยากลุกจากเตียงอะไรเงี้ย นะอันนั้นน่ะคือ มันคือก็ไม่ได้ผิดนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะสวยดูดีได้ตลอดเวลาเราก็ต้องยกบรรทัดฐานยกระดับนะยกระดับนะคะมาตรฐานบรรทัดฐานในชุดความคิดแล้วก็การแต่งตัวของเราเนี่ยขึ้นมาค่ะขึ้นมานะ เวลาที่เรามีความสบายเป็น keyword ในการใช้ชีวิตนะคะ ความสบายเนี่ยมันไม่ไปด้วยกัน กับความ ดูดีนะหมายถึงว่าถ้าเรายึดความสบายเป็นหลักเนี่ยความดูดีมันจะถูกด้อยค่าลงไปนะแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราจะดูดีแล้วเราจะต้องไม่สบายจริงป่ะอ่ะนะอันเนี้ยเราสามารถดูดีได้สวยได้สบายได้ด้วยนะง่ายๆเลยค่ะก็คือ ยกระดับชุดอยู่บ้านของคุณขึ้นมา เปลี่ยนชุดความคิดสมัยนะคะอยู่บ้านดูดีได้ นะชุดที่คุณใส่อยู่บ้านคุณสวยได้แล้วชุดที่คุณสวยนั้นมันทำให้คุณสบายได้ด้วยในแง่ไหนอะสบายในแง่ที่ว่าการที่คุณจะออกจากบ้านในแต่ละครั้งคุณไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณไม่ต้องลำบากเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะคุณสวยตั้งแต่คุณตื่นขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดอยู่บ้านที่มันสวยพร้อมออกจากบ้านแล้วนะ คุณสามารถออกจากบ้านได้อย่างง่ายๆไม่ลำบากเหมือนเดิม อันนี้คือเป็นความสบายอีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดถึงมาก่อนก็ได้นะ มันออกจากบ้านได้สบายมากขึ้นได้ง่ายมากขึ้นนะคะไม่ต้องคิดเยอะนะคะออกจากบ้านได้ทันทีที่คุณต้องการหรือที่ใครต้องการให้คุณออกไปนะไม่ต้องเสียเวลาอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าหาชุดใหม่นะซึ่งอันนั้นนะมันเป็นความยากลำบากที่เรารู้สึกว่าฉันจะออกจากบ้านแต่ละทีกว่าฉันจะสวยได้มันใช้เวลานะเรายกระดับค่ะปรับมาตรฐานการใช้ชีวิตใหม่นะเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะให้เป็นเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่บ้านเป็นชุดที่พร้อมออกจากบ้าน เป็นชุดที่พร้อมออกจากบ้านนะคะคุณสามารถออกไปห้างได้โดยไม่อายใคร โดยไม่ต้องกลัวว่าแบบฉันจะเจอคนรู้จักไหมหรือแบบต้องหลบหน้าหลบตารีบไปรีบกลับไม่ค่ะคุณสามารถแบบใส่ชุด นั้นออกจากบ้าน ไปเดินพารากอนได้แบบที่คุณสามารถเดินอย่างสง่าผ่าเผยแล้วพร้อมที่จะเจอผู้คนได้ด้วยนะ เราสามารถใส่ ชุดอยู่บ้านแบบนี้ได้ เพราะอะไรตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ New Normal แบบนี้นะ การที่เรา work from home นะคะ การที่เราออกสื่อเยอะขึ้น อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ พิมขอชื่อเล่นอีกทีหนึ่งนะคะ เราเจอกันมานานแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเหมือนกัน <laughs> คุณอะไรนะ พิมนึกชื่อเล่นไม่ออก เมื่อกี้พูดถึงว่า อ๋อ work from home ค่ะ work from home นะ คนหันมาทำออนไลน์มากขึ้นนะ เราใช้ Zoom ในการเจอกับลูกค้า เจอกับคู่ค้ามากขึ้น นะคะ ขอบคุณค่ะ บอกโค้ชพิมพ์สวยมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ขอชื่อเล่นอีกทีนึงนะคะ คุณธาดา ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ พิมพ์นึกไม่ออก ขออภัยด้วย ตอนนี้เราเจอออนไลน์มากขึ้นนะ เราออกสื่อมากขึ้น ไลฟ์มากขึ้น ซูมกันมากขึ้น ทุกอย่างออกเป็นออนไลน์ ที่บ้านนะ ทีเนี้ยพอเวลาที่เราทำงานที่บ้านใช่ปะ เวลาที่เรามีชุดความคิดเดิมคือ ฉันอยู่บ้าน ฉันต้องใส่ชุดอยู่บ้าน เพราะมันคือความสบาย คุณเคสนะคะ ค่ะ คุณเคสค่ะ ยินดีที่ได้กลับมาเจอกันนะคะ เรามักจะคิดว่าฉันอยู่บ้าน แล้วฉันต้องใส่ชุดอยู่บ้าน เพราะว่าฉันต้องการความสบายนะคะ แต่ณวันนี้เราย้ายออฟฟิศมาทำงานที่บ้านด้วย เรา work from home คำว่า work นะคะ มันนำหน้าถูกไหม สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าแปลว่ามันเป็นประธาน มันสำคัญที่สุด คุณเคสบอกใช่ค่ะ เจอกันนาน แต่ไม่ได้เจอกันนานใช่เลยนะ เราเป็นเฟรนด์กันมานานหลายปีมาก แต่ว่าเราก็ห่างหายกันไปนานเช่นเดียวกันนะ พิมจำได้นะคะ เมื่อกี้พูดถึงว่า อะไรนะ คำว่า work from home แน่นอนคำข้างหน้าเป็นประธานใจความสำคัญ สำคัญที่สุดคือ work keyword ของมันคือ work คือการทำงานค่ะ มันยังคงเป็นการทำงานอยู่ มันแค่เปลี่ยนสถานที่ทำงานถูกปะ มันแค่เปลี่ยนสถานที่ทำงาน เพราะฉะนั้น การที่คุณยังทำงาน คุณก็ต้องใช้บริบทของการทำงาน บริบทของการทำงานคือการเป็นมืออาชีพค่ะ บริบทของการทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานณสถานที่ใดนะคะ จะเป็นที่ทำงานเป็นที่บ้านหรือที่ใดก็ตาม แต่คุณอยู่ในฐานะของการทำงาน มันคือการเป็นมืออาชีพ การเป็นมืออาชีพอะไรบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพบ้างนะคะ ก็คือการที่คุณ มันไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนวิธีคิดของการไปทำงานมันเสมือนคือมันอันเดียวกันกับเวลาที่คุณต้องไปทำงานออฟฟิศอะ คุณก็ต้องใส่ชุดทำงานคุณก็ต้องใส่ชุดพร้อมที่จะทำงานชุดที่พร้อมที่จะเจอลูกค้าชุดที่พร้อมที่จะเจอคู่ค้าชุดที่เมื่อคนเห็นเราแล้วเขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นมืออาชีพคุณน่าเชื่อถือ คุณน่าไว้วางใจ คุณสามารถสร้าง first impression ให้เขาประทับใจในทางบวกได้ที่เขาพร้อมที่จะเป็นลูกค้าคุณ นะคะ หลายคนตกม้าตายเรื่องนี้เลยนะคะ หลายคนตกม้าตายเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถือว่าทำงานที่บ้านเอา โฮมเอาความเป็นบ้านมาเป็นประธานแทน เราคุ้นชินกับการแต่งตัวตามสบายเวลาที่อยู่บ้านนะคะ แล้วเราดันไปปรากฏกายในชุดอยู่บ้าน ออกไปทำงานอ่ะเข้าใจปะนั่นคือเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำร้ายตัวเองอย่างรุนแรงนะคะ เราอาศัยความสบายนะจนเกินเหตุนะเราอาศัยความ คือเรารู้สึกว่าอ๋อมันก็แค่ออนไลน์อ่ะมันก็แค่ซูมจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะมันคือหลักคิดเดียวกันที่คุณทำงานอย่างมืออาชีพนะเอาคำนี้เก็บไว้เป็นบรรทัดฐานในการทำงานมืออาชีพนะคะมืออาชีพถ้าคุณเอาคำว่ามืออาชีพขึ้นมาคุณก็จะมาวิเคราะห์ต่อได้ว่าแล้วการแต่งตัวแบบไหนการแต่งหน้าแบบไหนการปรากฏกายแบบไหนการพูดจาแบบไหน ที่มันแสดงถึงความเป็นมืออาชีพนั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำนะ แต่ถ้าคุณเอาความสบายเป็นสารตั้งต้นนะคะความสบายเป็นสารตั้งต้นนะคะหลายสิ่งหลายอย่างตรรกะหลายสิ่งหลายอย่างจะผิดเพี้ยนไปตรรกะในการทำงานออนไลน์ในการ work from home จะผิดเพี้ยนไปนะคะซึ่งมันก็จะกระทบกับธุรกิจของคุณหน้าที่การงานของคุณคุณแกบอกเดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะคะเดี๋ยวมาย้อนยินดีค่ะนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็นะทิ้งไว้คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวพิมพ์ก็กลับมาตอบให้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณเคส นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ New Normal ตอนนี้นะคะที่เป็นปัญหาใหญ่ที่ได้ยินเข้าหูบ่อยมากๆนะคะเรื่องของการแต่งตัวทำงานอยู่ที่บ้านที่ หลายคนละเลยนะ อันเนี้ย ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นปัญหาโลกแตกของคนที่อยากสวยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจแต่งตัวนะ เพราะเราทำให้รู้สึกว่าการแต่งตัวสวยมันเป็นเรื่องยากอ่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ยกระดับชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้านของคุณนะ ถ้าคุณ work from home ง่ายๆเลยค่ะ ชุดอยู่บ้านของคุณก็คือเป็นชุดที่คุณพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะออกกล้อง พร้อมที่จะซูมได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคือแต่งตัวสวยอยู่บ้านเนี่ยค่ะ แต่งตัวสวยอยู่บ้านชุดที่เหมาะสมที่จะปรากฏกายให้ผู้คนเห็นนะ เป็นชุดที่สามารถใส่อยู่บ้านได้ไม่ผิดกฎหมาย โอเคปะ ไม่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแต่งตัวดีอยู่ที่บ้าน มันคือ พลังงานนะคะ ความ ทั้งสีทั้งรูปแบบของเสื้อผ้ามันเป็นพลังงานที่ส่งผลกับจิตใจ ส่งผลกับ mindset ส่งผลกับสมองของเราโดยตรงเลยนะ ถ้าคุณใส่ชุดสบายอยู่บ้านวันนั้นคุณก็จะขี้เกียจ คุณจะรู้สึกขี้เกียจทำงาน คุณจะรู้สึกไม่มีแรง คุณไม่อยากทำงาน คุณเหนื่อย คุณเหนื่อย คุณก็จะมีข้ออ้างหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าตอนนี้การ work from home หรือการที่ออกมาทำอาชีพอิสระ อยู่ที่บ้านนะคะ มาทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย มันต้องอาศัยเรื่องของ วินัยอ่ะ มันต้องบังคับตัวเองอ่ะให้ทำงาน ต้องอาศัยวินัย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ส่งเสริมพลังงานของตัวเองอ่ะ คือไม่ได้สร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการทำงานนะคะ มันก็จะเนี่ยแหละ มันก็จะดึงดึงรั้งรั้งว่าแบบโอ๊ยวันนี้ฉันขี้เกียจทำงานจังเลย ฉันไม่มีแรงทำงาน ฉันเหนื่อย ฉันง่วง ฉันเพลีย เป็นแบบนี้ทั้งวันแล้วสุดท้ายก็จะแบบไม่ได้งานนะคะ อันนี้อันนึงคือขี้เกียจแต่งตัว แก้ง่ายๆ เอาชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นออกไปจากบ้านเลยค่ะ ชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นออกไปจากบ้านเลย เอาชุดสวยๆไว้นะคะ ชุดนอนคุณก็แบบเป็นชุดที่สวยได้นะ เป็นชุดนอนที่ให้พลังงานดีๆกับคุณนะ อันนี้เป็นเทคนิคที่ บอกกับโค้ชชี่บอกกับนักเรียนตลอดเวลาเลยนะคะ ไปโหลดชุด เยินๆ เอาไปบริจาคกันนะจ๊ะ อันที่สองคือปัญหาโลกแตกคือ ขี้เกียจแต่งหน้า ขี้เกียจแต่งหน้า บางคนคือบอกว่า <laughs> ขี้เกียจทั้งสองแบบ คือขี้เกียจแต่งตัวด้วย ขี้เกียจแต่งหน้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าแต่งตัวแล้วนะคะ แต่งตัวสวยแล้วนะ หลายๆคน โอเค แต่งตัวดี โอเคเลย แต่แบบ คือแต่งหน้านี่แบบขอบายได้ไหม บอกว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ แต่งหน้าขี้เกียจไม่ได้นะคะ การแต่ง คือมันเหมือนมันต้องมองเป็นเรื่องเดียวกัน แต่งตัวกับแต่งหน้า มันคือมาด้วยกัน มันเป็นแพ็กเกจอะ มันคือแพ็กเกจมันต้องมาคู่กันน่ะ มันไม่งั้นมันไม่เสร็จอะ เพราะว่าอะไร ตัวของคุณน่ะ คือภาพลักษณ์ของคุณน่ะ มันคือหัวจรดเท้าถูกป่ะ มันไม่ได้มาแค่แบบ แค่ท่อนล่างอะ มันมาหัวจรดเท้า เวลาคนมองคือมองมาหน้า ลงไปเท้า ถูกไหม หรือบางคนมองจากเท้าไล่ขึ้นมา อันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่มันคือทั้งหัวจรดเท้าของเราดังนั้นนะคะ มันไม่สามารถแยกกันได้ไม่สามารถเลือกได้ค่ะมันต้องเลือกทั้งหมดนะคะก็คือแต่งตัวดีแล้วต้องแต่งหน้าด้วยต้องมาให้ครบ มาให้ครบนะคะซึ่งการแต่งหน้าจริงๆมันก็ คือมันไม่ได้ยาก สำหรับบางคนก็แบบรู้สึกมันยากแต่ว่า คือ อะไรก็ตามนะอะไรก็ตามในโลกนี้นะคะถ้าเราอยากจะได้ นะคะมันไม่มีอะไรที่มันไม่ได้ มันแค่เราอาจจะยังแต่งหน้าไม่เก่งอาจจะยังแต่งหน้าไม่เป็นแต่ทั้งหมดมันมีทางแก้คุณแต่งหน้าไม่เป็นคุณก็เรียนสิคุณเรียนเสร็จแล้วคุณก็กลับมาฝึกสิคุณฝึกทุกวันทุกวันเนี่ยไม่กี่วันคุณก็แต่งหน้าได้แล้วแรกๆคุณอาจจะใช้เวลาแต่งหน้านานหน่อยอาจจะแบบครึ่งชั่วโมงเวลาคุณแต่งบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันเหมือนการที่คุณได้ฝึกฝน บางสิ่งบางอย่างอะ เมื่อทำใหม่ๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามฝึกทำอาหารฝึกทำขนม ฝึกอะไรก็ตามอ่ะมันทำได้ไม่คล่องอยู่แล้วนะมันใช้เวลานานมันเงอะเงอะเงินเงินมันไม่คล่องแต่เมื่อคุณฝึกซ้อมบ่อยขึ้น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  มันเป็นกล้ามมัดกล้ามเนื้อที่มันแข็งแรงอ่ะมันก็เหมือนนักกีฬาใช่ป่ะแรกๆก็ฝีมือก็แบบก็ไม่ได้ดีแต่ว่าเขาฝึกบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมีวินัยจนเขาสามารถแบบ ได้เหรียญได้แบบรางวัลอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะการแต่งตัวแต่งหน้าของคุณเนี่ยมันก็แค่เป็นการฝึกฝนมันก็ลำบากในช่วงแรกนะใช้เวลาเยอะในช่วงแรกนะ พอเราทำไปจนคุ้นชินมัดกล้ามเนื้อมันคุ้นชินคุณก็ใช้เวลาน้อยลงนะ แต่งหน้า แต่งตัวนะเป็นเรื่องสำคัญเพราะงั้นมันเป็นสิ่งที่ เราก็ควรจะต้องจัดสรรเวลาให้เขาสักนิดนึงนะคะแต่งหน้าแบบ10 นาทีนะแต่งตัวอีกสักอาบน้ำไม่นับก็ได้แต่งตัวจริงๆ10 นาทีก็แต่งตัวเสร็จนะแต่งตัวแต่งหน้าจริงๆแป๊บเดียวนะคะ ต้องแต่งมันเหมือนไม่งั้นมันแต่งตัวไม่ครบอ่ะ เหมือน แต่งหน้าแต่งไม่เสร็จอ่ะไม่ได้อ่ะนะคะ งั้นแต่งตัวแล้วแต่งหน้าด้วยแต่งหน้าจะแต่งเข้มแต่งอ่อนนี่ก็แล้วแต่สไตล์นะคะแล้วแต่งานที่คุณไปแล้วแต่ชุดที่คุณใส่นะมันก็จะ relate กันนะมันก็จะต้องไปด้วยกันนะคะแต่อย่างน้อยขอให้แต่ง นะ อย่างเงี้ยวันอย่างวันนี้อยู่บ้าน แต่ก็แต่งหน้าอ่อนๆนะคะก็มาครบหมดนะคิ้ว แป้งใช่ไหมคะเขียนคิ้วนะอายไลเนอร์ ไม่เหลือมั้งอายไลเนอร์นะปัดแก้มทาปากคือปัดแก้มก็2ทีอย่างเงี้ยทาปากก็นิดนึงมันจะสักกี่วินาทีใช่ไหมอายไลเนอร์เขียนคิ้วเนี่ยแค่นี้นี่ก็คือเรียกว่าแต่งหน้านะจะแต่งอ่อนแต่งเข้มก็คือแต่งหน้านะคะขอให้แต่งละกันโอเคปะ อยู่บ้านก็แต่งเบาๆบางๆใสๆแค่ไม่ให้หน้ามันเป็นป้าแค่นั้นเองนะก็ไม่ต้องแต่งหน้าจัด นะ แต่ถ้าไปงานออกนอกบ้านแต่งเสื้อผ้าที่มันมีสีสันหน่อยคุณก็ต้องเพิ่มสีสันเข้าไปนิดนึงนะคะแค่นั้นเลยนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะถ้าเราเห็นว่ามัน คุ้มค่านะ ถ้าเราเห็นว่ามันคุ้มค่าเรามักจะมีเวลาให้เสมอ นะสิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่ามันคุ้มค่าเรามักจะมีเวลาให้เสมอเรามักจะมีทางออกเสมอเรามักจะเห็นความเป็นไปได้เสมอนะคะเพราะฉะนั้นทุกปัญหามันมีทางแก้มันมีทางออกเพียงแต่ว่าคุณอยากจะแก้มันหรือเปล่าคุณอยากจะออกจากปัญหานั้นจริงหรือเปล่านะไอ้ปัญหาเรื่องของความสวยการแต่งตัวสวยการแต่งหน้าเนี่ยแต่งหน้าไม่เป็นแต่งตัวไม่เป็นเนี่ย มันก็ต้องกลับมาถามว่าคุณอยากจะสวยจริงหรือเปล่า คุณอยากจะออกจากที่ที่คุณอยู่จริงไหมนะคะเวลาถ้าเราอยากจะออกจากจุดที่เราอยู่คือจากแบบเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนพิมก็ไม่สวยเกิดมาไม่สวยนะคะคือหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะ หมายความว่า คือตอนเด็กๆก็จะแบบว่า คางยื่นอะไรเงี้ย คางอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย คางยื่นนะคะแล้วก็ฟันเยอะนั้นก็จะต้องดัดฟัน แล้วก็ริมฝีปากหนาๆใช่ป่ะดัดฟันมันก็ปากเบิร์นๆเยินๆใส่แว่นหนาๆคิ้วก็เป็นแบบคิ้วเป็นปื้นอะทางนี้มารู้ใครทันการ์ตูนทางนี้มารู้ตอนเด็กๆนะคิ้วเป็นปื้นแบบนี้ แล้วก็ตัดผมม้า เต๋อๆอย่างเงี้ยคือ มันมาหาความงามไม่เจออะแต่ มันเป็นสิ่งที่แบบ เราต้องการอะเราต้องการจะออกจากจุดเนี้ยเราต้องการที่จะแบบเรารู้ว่าแบบเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้อะ มันไม่โอเคสำหรับแบบข้างในเราอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการยอมรับเราอยากจะดูดีขึ้นเราอยากจะสวยขึ้นเราอยากออกจากจุดนี้จริงๆไปในจุดที่ดีกว่าไปในจุดที่เราสวย ขึ้นเราดูดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสดีๆในชีวิตมากขึ้นเราจะรู้สึกแบบเรา เขาเรียกอะไร ยอมรับนับถือตัวเองมากขึ้นนะเวลาที่มันมีวายที่ชัดอะหรือมันมีความต้องการที่มากพออะ เราจะพาตัวเองออกจาก จุดเดิมที่เราอยู่หรือปัญหาที่เราจมอยู่นะ มันจะออกมาในรูปแบบที่เราหาทางออกนะหาทางแก้หาทางออกพาเราไปในที่ที่ใหม่ความเป็นไปได้ใหม่จะทำยังไงให้ฉันดูดีขึ้นจะไปต้องเรียนอะไรจะต้องพัฒนาอะไรจะต้องเปลี่ยนจากแว่นมาเป็นคอนแทคจะต้องลองหัดแต่งหน้า คือมันมีทางไปของมันแต่เวลาที่เราบ่นเราพร่ำบ่นนะคะเวลาที่เราพร่ำบ่นเราจมอยู่กับปัญหาเราทำตัวเป็นเหยื่อนะเรากล่าวโทษทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะทำตัวเป็นเหยื่อบ่นอย่างเดียวแต่ไม่ไปที่ทางออก ฉันก็สวยได้แค่นี้แหละฉันก็หน้าตาได้แค่นี้ก็หุ่นฉันมันเป็นแบบนี้ฉันจะไปแต่งอะไรแล้วสวย คือมันก็อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราเลยมองแต่ปัญหาและว่าฉันอยู่ได้แค่นี้ mindset ของเราหรือจิตใต้สำนึกของเรานะคะก็จะทำให้คุณคิดวนเวียนว่าฉันอยู่ได้แค่นี้เพราะจริงๆแล้วภายในอ่ะมันไม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่มากพอที่จะพาคุณออกจาก ปัญหา นะไปหาทางแก้ปัญหานะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะที่ ไม่ใช่แค่ความสวยอะปัญหาเรื่องของความสำเร็จนะปัญหาการเงินปัญหาความมั่งคั่งปัญหาต่างๆโอกาสต่างๆในชีวิตเนี่ย เป็นปัญหาโลกแตกอันนี้เหมือนกันคือ เราอยากนะเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวยอยากประสบความสำเร็จอยากสวยอยากมีเงินอยากมีโอกาสอยากอย่างเดียวค่ะแต่ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงความคิดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางสิ่งบางอย่างเพื่อพาเราออกจากปัญหา ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งตัวมันคือทุกสิ่งค่ะนั้นการแต่งตัวมันเป็นเพียงแค่หนึ่งมิตินะคะของชีวิตของคุณเท่านั้นนะ นะคะ นี่ก็เป็นปัญหาโลกแตกที่เจอกันบ่อยมากๆนะ2อันนะคะซึ่งมันก็สะท้อนถึงวิธีคิดในการใช้ชีวิตในการรับมือจัดการกับปัญหาของคุณในมิติอื่นด้วยเช่นเดียวกัน นะก็วันนี้ฝากไว้นะคะไม่ว่าจะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะคุณสามารถที่จะ ดูดีได้เพื่อ ยกระดับความรักในตัวเอง ความยอมรับนับถือในตัวเองความเคารพตัวเองนะคะความมีคุณค่าการเห็นคุณค่าในตัวเองนะ เพื่อ อนาคตนะคะ เพื่อเป้าหมายเพื่อความสำเร็จที่สูงขึ้นนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นความมั่งคั่งที่มากขึ้น หน้าที่การงานที่ดีขึ้นโอกาสทางธุรกิจที่เติบโตมากขึ้นนะคะ ล้วนเป็นพื้นฐานมาจาก self love นะคะ หรือ self image ที่คุณเห็นที่คุณมองตัวเองนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ เป็นพื้นฐานของความสำเร็จที่คุณสามารถนำไปต่อยอดชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการได้ค่ะนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ใครที่มีโอกาสได้มาย้อนฟังนะคะ แล้วเห็นว่า ไลฟ์นี้มีประโยชน์นะ ข้อมูลที่โค้ชพรีมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดแชร์ออกไปเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์พรุ่งนี้ค่ะ